ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้อง สุบองสุบอนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้อง เนาะ ก่อนมาถ้าบ่ยาวกลับมานะพี่น้องสาวแพงก็เฮ็ด ของกินถ่าพี่น้องให้เฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อเพิ่นกินก่อนพี่น้อง เฮ็ดจุ่มจิ้มจุ่มอันนี้เพิ่นกินไปแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาลงไปแล้ว กินเล็กๆน้อยๆถ่าบ่ยาวมาพี่น้อง สาวแพงและถ่าบ่ยาวมาเนาะเอาน้องแร็พเตอร์ก่อนให้พ่อแม่กินก่อนพี่น้อง ตำมักเผ็ดใส่ แจ่วปรุงแจ่ว
พอมึงอัดตู้แหละพอไปลงอัดไก่ตู้อัดเลย
ตู้ใด สาวแพงก็สิไปเอาน้องแร็พเตอร์ก่อนพี่น้องให้พ่อเพิ่นออกมากินก่อน จ้ะเอ้า ไหนออกไป แต่ เล่นบ้านไปลูกฮะ ให้เฒ่ากินข้าวก่อนเด้อ ถ่ายพ่อมาเด้อ น้องแม่ไปเอานมให้ก่อน เอานมเลย แต่ <laughs> ไปนอนไป ขึ้นนอนเทิงไป ไปนอนบ่อนเจ้าไป ไปขึ้นไปนอนไป ไปนอนเทิงคุณลูกขึ้นไปนอนเทิงไป นมหกอีกแล้ว ขึ้นนอนเทิง เลย ขึ้นนอนบ่อนไป ใช้กับกาบจะเด้ นมมันสิขวมจะบ่นอนค่ะขวมอีกแล้วเปื้อนมันเลยบ่นอนน่ะ ตึม ตึม เจ็บปะเจ็บปะนุ่ม เจ็บปะลูก ไอแรปเตอร์คนกินหลาย นอนบ่อยากนอนเลย เจ้าบ่ถ่ายอีพ่อบ่ บ่ลูก เจ้าบ่ถ่ายอีพ่อยาวบ่หึ บ่ถ่ายอีพ่อยาวบ่ หึ เบิ่งตุ๊กไก่ไปเบิ่งกุ๊กไก่ไป ไก่กุ๊กกุ๊กไก่บ่ลูก สบายดี สบายดีสบายดี มันไปเปิดกุ๊กไก่มา ห้องเพลงบ่ลูก อืม อืม <laughs> เห็นอย่างไรฮะ อืม อืม
ฝูงสัตว์สามตัวเดินเล่นในป่าใหญ่ เดินเดินเดินไปไกลแสนไกล แต่เป็นสง
อ้าว
อ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งจะคอยกินมด
กดเองก็เป็นอีก
เจ้าเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เจ้าเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
อึ้งอ่าง
อ่างมานั่งหลังโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมด เอาหนูหนูเจ้าอย่าพูดปด เอาหนูหนูเจ้าอย่าพูดปดเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่อ
ตึม ตึมปะ
อ่าง อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมด
ตึมบ่ลูกตึมปะ
เจ้าเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เจ้าเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งหลังโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมด เอาหนูหนูจะ
ไม่เอาอย่าพูด
เอาหนูหนูจะอย่าพูดปดเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
ปิดหนามาเลยกว่า หนามาหาแม่หน่อย ไหนดิ
อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมด เจ้าเด็กอึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งหลังโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมด เอาหนูหนูจะอย่าพูดปด เอาหนูหนูจะอย่าพูดปดเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็น
มันเปื้อนลูกมันเปื้อน
อ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
มันเปื้อน นมหากดนม
อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกิน
ขี้โพนฮะนะ
เจ้าเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เจ้าเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งหลังโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมด เอาหนูหนูเจ้าอย่าพูดปด เอาหนูหนูเจ้าอย่าพูดปด เดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งจะคอยกินมด เจ้าเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด
อันนี้มามัมเนี่ยนะ มามัมนะ
เป็นเหมือนมดเป็นเกียอึ่งอ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเกียอึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งหลังโอ่งมานั่งหลังโอ่ง
ตึมได้ไหมตึมไหม
โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล
เตะ เตย
หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา
สบายดีพี่น้อง มาฮอดแล้ว <laughs> ยังบ่ทันนอนพี่น้องหักหอ หากะฮอดพี่น้อง
อยากนอน
ได้หยังมาแน่นอ
ครับมา
ได้หนูคือเก่าแล้วก็มังหุงเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยตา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  หนาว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 โอ้โหกล้วยยังชุกยังวิ่งกินเบิดอยู่
นั่นก็ได้
หนาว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 
ได้มังหุงมากับด้วยหนู มาเกี้ยงบ่นะมาทำมาเกี้ยง
มาตูนหน่อย นอน รับมาหมด
เบียร์ได้เปล่าวะ ยินให้เจ้าถิ่นเจ้าทานก่อนพี่น้องมาเพราะว่า
โอ้ ปีใหม่อะไรเนาะ
ยินเหล้ายินเบียร์ก่อนพี่น้องหึ อิหยังปีใหม่
ปีใหม่บ่
ใครกินปีใหม่ จักแล้วโอ้อยู่ในยังกระติกมีลำวง อิหยัง ลืมหยัง กระเป๋าเงิน เอา กระเป๋าเงินตัวใด กระเป๋าเงินตัวใด ไปหาพ่อไป ไปหาพ่อเอาจากนอนเลยพ่อ
มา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  ยังไงวะ
จากนอนเลยแล้วที่รับเลยได้ฮะ ล้างตีนเด้อ หนูตัวเสร็จอะไรหนูนะ
ใจเย็น ยังนี่
ไปเขานะ
มาดู
อยากนอน อยากนอนแล้ว
ง่ายแท้ แต่ว่าได้ใช้ไหม มันคนปลาป่ะ เถอะ พี่ดูเหรอ นอนบ่เลย
อยากนอนสิรับแล้ว พอห้องก่อน
เจ็บ หน่อยตึง
อยากนอนแล้วมั้ยแม่สิก่อนมั้ย มาแม่มา